อีกเนี่ย แล้วแมปนี้เป็นแมป ARK แต่ ใน Roblox เลยแต่มันชื่อ map ว่าไอ้นี้ไอ้ Survival Evolution ก็ลองหาดูนั่นแหละ เมื่อกี้ก็เล่นไปแล้วเลเวลหกแล้ว ครับของได้เยอะแล้วรอบ ก่อนอัด เมื่อกี้ขึ้นจะขึ้นไปบนเกาะนั้นแหละนะ แล้วก็เจอตัวเฮยักษ์ ตัวเฮยักษ์มันงาบ เจอตัวเฮยักษ์มันงาบมากเรามันคือเมกาลาเนีย ว้าวเมกาลาเนียว่ายน้ำมาหาเลย <laughs> เมกาลาเนียว่ายน้ำมาหาเลย มันมันมาเลย shit มาถึงมันวิ่งมาเลย เมกาลาเนียฮะ สักวันหนึ่งจะกลายเป็นกระป๋อมย่าง เออตรงนี้อะไร สี ก็ไม่น่ามีอะไร นั่นนั่นนั่นไม่กาลาเนียไปอยู่กลางน้ำนะ มันอยู่กลางน้ำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะล่อมันขึ้นมาบนเกาะนี่แหละแล้วก็ฆ่ามันนะ คือมันเห็นไม่ถึงห้าวิอ่ะมันเห็นไม่ถึงห้าวิมันรีบวิ่งมาเลย ลูกมันฉุกกลางกลางแม่น้ำ ดำน้ำไปหามัน โอ้เช็ดออกซิเจนออกซิเจน เออ run <laughs> มันมาแล้ว อ่า shit run อ่า เอ่อ what the อ่า shit กระปอมยาก กระปอมย่าง เอ้ยจะเป็นกระปอมย่างเว้ย โอ้โหเลือดมันพันหนึ่งบาทเลย เนี่ยเลือดมันพันพันเจ็ดร้อยสี่สิบ
ก็ท่านไม่แก่
จะรอดเหรอ
มันเท่าไม่แก่แก่
เดี๋ยวมันมีหนังสติ๊กไหม มีหนังสติ๊กไหมครับหนังสติ๊กได้ไหม ไม่ไหวแล้วกับไอ้มิคาโลเนียนี่ ไม่ไหวอะ หนังสติ๊กอยู่ไหน สลิงช็อต หนังสติ๊กอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่เป็นสักกระเบือ สักกระเบือ เรือมีสักกระเบือ อ่า โอเคเดี๋ยวครับหอกก็แล้วกัน แต่ ต้องไปเอาอ่า นั่นก่อน เดี๋ยวเราลืมไปว่ามันได้มาจากไอ้พวกหญ้าด้วย พวกพุ่มเบอร์รี่อย่างเงี้ยมันจะได้ไอ้อันนั้นที่ต้องเอามาคราฟหอก กด E เก็บ แล้วมันได้อะไรบ้างวะเนี่ย ได้เบอร์รี่ เอ้ยได้มาแล้วในสี่ มาไหมสาม อืม เหมือนจะได้ครบแล้วอ่าไม่ไงจริงด้วย แล้ว โอเคเบอร์รี่ดำเนี่ยอย่าไปกินก็แล้วกัน เบอร์รี่ดำมันเป็นยาสลบ แล้วก็ไอ้พวกสามอันนี้ด้วย ว่าจะคราฟหอกได้แล้ว ว่า หอก เอาไปจิ้มไม่นั่นแหละไอ้มิคาลเนียนั่นแค้น แค้นไอ้มิคาลเนีย ไหนวุ้นแล้ววะ
นี่โจบักขามาไป
บ่พอแล้วมันหลายแล้ว
ใช่สิ
บ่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 
มาอยู่ไหน นั่นไงเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดมันหลุด มันหลุดจากน้ำอืมจิ้มทิ่มเอะ สุดท้ายก็ตายเหมือนเดิม ถ้าฆ่ามันได้จะไม่ อ่า มันคงไม่สลบหรอกนะ มันคงไม่สลบหรอกยังไงก็ ต้องฆ่ามันอยู่ดี ถึงแม้จะทำให้มันสลบได้แต่ก็ไม่มีเนื้อให้มันอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องฆ่ามัน มันวิ่งมาแล้วตั้งรับ ตั้งรับเลยเย้ เย้ เย้ มันเข้ามากไหมเนี่ย โอ้เข้าอยู่เข้าอยู่ เฮ้ยเหมือนมันเห็นนะ เฮ้ยมันวิ่งเลย ชา ไม่ได้ผล เฮ้ย ฆ่าไม่ได้ที ว่าน่าจะวนอยู่แต่ฆ่าไอ้เนี่ยไม่มันก็จะฆ่าอยู่ตรงเนี้ยแต่อีกตลอดกาล โอ้ยไม่กรณีชนี่
ถุงหยัง นี่ก็นี่ละถุงทอด
มาไม่ได้แล้วมันเทิง หาไปที่บังไว้แล้ว ที่ขังมัน เราคิดว่าออกเข้าใหม่เถอะมันจะได้ เลือกที่สปอนที่ใหม่ได้ ไอ้ที่นี่มันกัดแรงเกิน แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าเลเวลมันเท่าไหร่อ่ะแต่เห็นเลือดมันพันกว่า เลือดมันพันกว่าน่าจะเวลประมาณร้อยอะไรบ้าง น่าจะเวลประมาณร้อยบ้าง เลือดพันกว่าเลยอะ แต่ก่อนแบบนี้เนี่ยเคยเล่นอยู่นะ แต่ก่อนเนี่ยเล่นแบบนี้เล่นทีไรหลุดทุกทีแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าจะไม่หลุดแล้วไป เอออันนี้แล้วกัน
ก็เห็นนั่นแม่นแล้วหน้าว่าวันนี้
อ่ะ อืม เข้า Survival Evolution Alpha
มาสวยมาสวย
ทำไมมาสวยจังวันนี้มาสวยจัง
มันยังเป็น Alpha อยู่เลยอ่ะทั้งที่แมปมันมีมาประมาณสองสามปีแล้ว
มาสายเนี่ยเราถึงว่าไม่นั้นก็พอจะรู้
มันสองสามปีแล้วมันก็ยังเป็น Alpha อยู่เลย เลือกเกาะอื่นจำได้ว่าไอ้เกาะแรกนี่มันมีเมกาลาเดียเฝ้าอยู่
เย่โซโลไม้ปีติ้นแจ้ร้อยแจ้กับนมปลาปากโมนี่ไง คนคนว่าขนมปากหม้ออร่อยอ่ะถึงว่าทำไว้เซ็ตแต่ละอันนั่นนะสิบห้าห่ออยู่
ใช่ แล้วก็ไปจ้า
เอาจ้า
อืม
ขนมปากหม้อ
คงหวังว่าจะไม่เจอแมมมอสกลางตรงนี้นะ ถ้าเจอแมมมอสก็อย่าไปตีมันก็พอ
เอายังบ่เนี่ย อ้วนเอายังบ่เนี่ยอ้วน
บ้านะพุ่มมาเอา
ไปขายแถวบ้านด่านด้วยเหรอ เอ้ร้านร้านร้านทองอ่าสินสมบูรณ์นั่นลูกลูกชายเราอยู่นะ
มา
เด็กเด็กผู้ชายนั่นนะลูกลูกลูกเราอยู่ประจำเลยร้านนั้น สินสมบูรณ์นั้น ฮะ อยู่อยู่บ้านด่านเอออยู่ใกล้ๆกับกับตลาดนัดอ่ะตรงตรงนั้นอ่ะนั่นแหละ
ทำไมกะทิมันเยอะจังอ่ะฟักเชื่อมอ่ะ
เออมันอยู่ข้างข้างตลาดนัดอ่ะ อืม
เดี๋ยวให้ตัวหายเฮ้ย
เราเราเคยไปอยู่
เฮ้ย มันไม่โหลด
เรามันเป็นญาติกับเจ้าของร้านลูกเราก็เลยพาไปซื้อที่ร้านทองหมด
เฮ้ย มันไม่โหลดเอ้ย
ปากหม้อไหม ข้าวต้มมัดก็มีพวง
มาต่อของทิ้งบ้างแล้วแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ ข้าวต้มปิ้ง
มันมันจะไม่เหมือนเมื่อวาน
หา หาของ
เอาพอนะพอนะ
แบบนี้คือใครที่อยากเล่นเกมอาร์คนะ ก็
ไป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 
มาเล่นแบบนี้ได้ แต่ว่ามันเป็นแบบในโรบอกนั่นแหละ มันก็ไม่เหมือนอาร์ค แล้วก็ถือว่าเล่นแทนกันได้นะ ส่วนตัวที่ผมก็อยากเล่นเกมอาร์คอยู่หรอก แต่ว่าไม่มีคอม
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านแม่จ่ายตังค์ก่อน
ก็เลยต้องมาเล่นในนี้แทน
เอานี้ไปให้ป๊าป๊าด้วยอ่ะ
อ๋อเบอร์รี่ขาว
เออของป๊าป๊า
ถ้าก็ไม่เอาถึงก็จะเออ
อืม
ของป๊าป๊าเออของป๊าป๊า
ถ้าเอาเบอร์รี่ค่ะถ้ากินเบอร์รี่ดำ
ไม่สนถ้าไม่เอานะ
และสลบ ก็
ตามไปเลยเรานะ
<laughs>
ตำส้มตำก่อน
ทำมาเลย
ที่เป็นหมูอะไรนะเขาเรียกนะ
นี่เหรอ
เออ
นั่งมูเลย
หนังหมู
อ่านั่งมูที่ไม่ต้มจี้อ่ะ
เขาเอาไปต้มใส่อะไรอ่ะพี่พิม
ไม่ต้มใส่เนี่ยน้ำส้มใส่สายชูอะไรเนี่ยก็ได้แล้วออกเปรี้ยวๆอืม
เออ
บางคนนะก็เอาไปคลุกแป้งทอดก็มีเอาไปนึ่งก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่โหลดวะเนี่ย
นึ่งให้พอสุกก็กินได้เลยเหมือนเหมือนกับที่ว่า
มองไม่เห็นอะไรเลย
อะไรหมักทางทางภาคโน้นแหละเหมือนเหมือนกันกี่บาทยี่สิบ
กินไม่เป็นต้องถามมัน
อืมเขาร้อยไม่จ่าย
ถือหอกปุ๊บตัวหายเลย
ไปแล้ว
ออกเข้าใหม่ โอเค จบคลิป